สวัสดีครับยินดีต้อนรับ นะครับสู่ช่องสวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับเป็นแฟนเพจนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับวันนี้ ผมจะพามารับชมนะครับ อัปเดตหน่อยนะครับอยู่ที่ สวนชวนชมโพทองนะครับของพี่สมพรนะครับผม นะครับพาพี่ๆ ที่ติดตามกันนะ FC ติดตามกันมารับชมนะครับ มาดูฝักนะวันนี้นะครับผมนี่เลย เท่าที่ สอบถามนะครับแล้วก็ พูดคุยกับพี่สมพรนะครับปีนี้ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบ ตัวพุ่มทองนะครับเป็นไม้ ปีนี้ก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ผมศึก ลองถามได้เลยนะครับปีนี้ นี่เลยติดฝักเยอะด้วยนะ ติดฝักเยอะนะครับปีนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม นะครับ เจ้าของเขา พี่สมพรรดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพามารับชมในโรงเรือนเนาะนะครับในโรงเรือน ฝักปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่ๆนะครับมีพุ่มทองแล้วก็มีลูกผสม ตัวใหม่ๆที่ผสมขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆ จำนวนตอในโรงเรือนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำเมล็ด ปีหนึ่งก็ เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นหลายหมื่นด้วยนะครับ แต่ทุกปี เมล็ดพุ่มทองยังไม่มีแบ่งนะครับมีพี่ๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่า นะครับ เมล็ดพร้อมแบ่งเมื่อไหร่นะครับพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่ นะครับ ปีนี้ ก็ น่าจะได้ออกสู่ตลาดแล้วนะครับ เพราะว่า มีจำนวนปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะครับพร้อมแบ่งให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบเอาไป เพาะนะครับไปเพาะไปเลี้ยงดูนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ ติดมาเยอะนะปีนี้นะครับ ตัวนี้ใบสวยมาก ใบกิ๊บเลยนะ เงาวับเลยใบตัวนี้